Honda มีอะไรมาใหม่เราก็ชมพิตตี้กันไปก่อน อาริส จี อาร์ ตัวสั้นนะครับไม่ใช่นะ มันคือตัวนี้อันนี้ผมก็เห็นพร้อมคุณนะ จากที่เขาเป็นข้อตกลงกับรัฐบาลนะครับนะครับเจ็ดแสนกว่าบาท ได้ล้อ
ล้อเป็นเบรก
เฮ้ยแม่งก็คุ้มนะเนี่ย
คุ้มครับ
นี่เฮ้ยสามล้านหนึ่ง ฝรั่งเทสมาเนี่ย quarter mile สวนอูรุตนะฮะ มันนั่งสบายเหมือนโซฟา
คนขับรถ
ใช่ นี่ดีกว่า ราคาโคตรยั่วใจนะครับ หกจุดห้า ล้าน เวอร์ชันนี้นี่ดูดีขึ้นเยอะ
เขาหลอกผมมาทำไม
ไม่มีเลยเหรอรถ ช่วงล่างกระด้างมาเปลี่ยนที่ผมนะ ตัวใหม่เลยให้มันเป็น สองพันสี่ แรงบิดดีขึ้นแน่นอน เฮ้ยไม้มันไม่ลื่นนะ เพราะจริงแล้วมันไม่ลื่นอย่างที่คิดมันไม่ได้ตกง่ายๆ สิบล้าน แม่งหล่อมากเลยเห็นแล้วเงี้ยนเลยเงี้ยนนะ สวัสดีครับนะฮะเมื่อกี้ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆวันนี้ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นคลิปนะครับที่เราได้ไปไลฟ์สดแล้วก็คนที่ดูในไลฟ์สดของผมเนี่ยกับงานบางกอก International Motor Show นะครับครั้งล่าสุดนะฮะดูในไลฟ์สดมันไม่ค่อยชัดมันไม่เห็นรายละเอียดในลึกๆของรถแต่ละรุ่นที่ผมเดินเข้าไปดูวันนี้ผมไปถ่ายเสริมให้อีกเข้าไปแบบว่าเห็นชัดขึ้นภาพอาจจะคมขึ้นกว่าที่เราดูในวันไลฟ์สดในวันนั้นนะครับ episode หนึ่งเราจะไปดูกันในเรื่องของรถ EV ล้วนๆว่ามีอะไรบ้างเฟี้ยวแค่ไหนนะครับผมจะเน้นเจาะไปที่ EV ของปีนี้ที่บอกว่ากระแสมาแรงมากๆนะครับไปดูกันครับ real ๆมันๆไปชมกันไปเลยครับมันคืออะไรเดี๋ยวเราจะมาชมกันแบบชัดๆเราจะวนแบบทวนเข็มนาฬิกาหรือตามเข็มนาฬิกาดีทางไหนดีทางนี้ก่อนใช่เหรอครับควรจะไปทางนี้ก่อนโอเคไปทางนี้ก่อนนะฮะเขาบอกว่าให้เราไปทางนี้ก่อนทางนี้คืออะไรครับไหนดูซิหายใจไม่ออกขอเปิดแมสนะครับมันมีคนเดินมากับเราหนึ่งคนนะครับก็คือ Red Boy Social Club ไหนๆก็มาแล้วก็ช่วยทำตัวให้มันมีประโยชน์ด้วยถืออันนี้กูด้วยแต่ขอเป็นกล้องหน้านะครับ
อุ้ยเครื่องอะไรเต็มไปหมดเลยวะเฮ็ดแค่
ขอเป็นกล้องหน้านะครับ
เอซี Production โอ้โหซื้อของที่หายเลย งานไม่ค่อยออก
ใกล้ไปเปล่าเห็นหน้าคุณด้วยก็ได้คุณจะได้อ่านคุณจะได้รู้ feeling
อ๋อ อย่างนี้ผมผมต้องอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าถูกต้อง
โอเค
อ่าเราวนขวามาเนี่ยจริงๆแล้วบูธเนี้ยนะครับเป็นบูธของทางปตทนะครับเป็นโครงการต่างๆของทางปตทเราเองนี่แหละเมื่อกี้เดินคร่าวๆผมก็ไม่ได้รู้ลึกนะครับเขาเรียกว่าเหมือนรับสร้างรถอะเอาให้ดูว่าโครงสร้างเนี่ยเป็นอะไรยังไงรถแบบไหนแล้วก็หาจอยกันคือสมมติว่าผมมีตังค์ใช่ปะผมอยากจะผลิตรถไฟฟ้าขึ้นมาหนึ่งคันอย่างเงี้ยผมก็มาคุยกับทางนี้เขามีอะไรให้ผมบ้างตรงนี้คืออะไรรับจ้างผลิตรถ
ส่วนส่วนตรงนี้ครับจะเป็นบริษัท
อ่า
Horizon Plus ซึ่งเป็นอ่า joint venture บริษัทร่วมทุนระหว่างทางอรุณ Plus โดยปตท
อ๋ออรุณก็คือภาษาไทยนี่แหละ
อรุณ Plus ร่วมกับทาง
อรุณพลัส
Foxconn ซึ่งเป็นบริษัทผลิตชิปของไต้หวันที่ผลิตให้ iPhone Microsoft อะไรเงี้ยซึ่งไอ้ตรง
อ่า
Horizon เนี่ยเราจะตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ในประเทศไทย
จะสร้างโรงงานผลิตรถไฟฟ้า
ซึ่งเราจะเป็นโมเดลในรูปแบบของการจ้างผลิตต่างประเทศ สมมุติเป็นค่ายจีน อยากจะมาเข้ามาในประเทศไทยมาไม่อยากจะตั้งโรงงานเสียเงินเยอะๆก็มาจ้างโรงงานเราผลิตได้
อ่า
มาแชร์ facility ร่วมกัน
แล้วเขาต้องเอาต้องเอาวัตถุดิบมาไหมหรือเรามีรอให้หมดแล้ว
ก็ได้หมดเลยครับ ถ้าเขามีของเขาเองเราก็ยินดี แต่ถ้า
ถ้าถ้าเขาไม่มีเขามีตังค์อย่างเดียว
ก็ได้เหมือนกัน
สมมุติเนี่ยผมเดินเข้ามาเฮ้ยอยากจะสร้างรถ AZC หนึ่งคันก็กำตังมาคุยกับเรา
ก็ ก็กำตังมาคุยกับ Horizon ได้ แต่ว่ามันก็อาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่าย มี minimum order มีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ครับ
อ่าอ่าอ่ากี่ร้อยกี่พันล้านก็ว่าไปถ้าไม่มีอะไรมาเลย
ครับครับใช่ ซึ่ง ซึ่งตอนนี้นโยบายมาตรการรัฐที่เป็น อี วี สาม เนี่ยที่อย่างมี Great Wall เอ็ม
อ่า
จี เนี่ยที่เขาเริ่มว่าเอ้ยรถยนต์แสนห้านำเข้ามาจากประเทศจีนมาขายเนี่ยสุดท้ายเขาจะต้องผลิตคืน
ครับ อ่า ก็ต้องสร้างที่นี่อ่าต้องผลิตคืน
อ่าแต่ Great Wall กับ เอ็ม จี เขามีโรงงานในไทยอยู่แล้ว อันนี้ไม่มีประเด็น แต่สำหรับค่ายอื่นที่ไม่มีเนี่ยก็มาจ้าง
อ่า
Horizon ได้
อ๋อเกตวอลมีโรงงานบ้านเราเหรอ
ครับเขาเหมือนมีมี
มีครับ มีอยู่ที่ระยอง
อ๋อ
ใช่
เขาก็พร้อมที่จะผลิตได้เลยเขาก็มีปัญหา
เขาก็ผลิตคืนตรงตามนโยบายรัฐได้เลยไม่มีปัญหาใช่
อ่าแต่อย่างแบรนด์อื่นก็ต้องอาจจะต้องมาจอยกับเรา
อย่างเช่นแบรนด์เนตาครับที่เห็นตรงนี้ใช่
เนต้าที่มาโชว์วันนี้ใช่
ที่มาโชว์
อ๋อเนต้าเนี่ยแต่เขาก็ยังไม่ได้ขายถูกไหม
คือเขาวันวันวันนี้
กำลังจะขาย
เตรียมใช่
วันนี้กำลังจะขายแต่ว่าขายผ่าน dealership ผ่านทาง บี แอล จี Group
อ่า
แต่ว่าถ้าเขาขายไปแล้วแล้วรับ subsidy ไปแล้วเนี่ยเขาต้องผลิตคืน
อ่า ก็แสดงว่าทั้งเนต้าหรือทั้งป๊กอีกโป๊กโกะอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเขาขายแล้วเขาอยากจะได้เงินแสนกว่าบาทคืนจากรัฐทีเดียวก็ต้องหาโรงงานแล้ว
ถูกต้อง
ใช่
เขาจะต้องมาคุยกับเราแต่นี่ก็ยังยังไม่ตกลงกัน
ถูกต้องครับถูกต้อง ยังไม่ตกลงครับใช่แต่ว่ามีความเป็นไปได้
อ๋อ ทีนี้เนต้าเขาจอดฝั่งนู้นด้วยฝั่งเรามีไหม
มีครับอยู่ตรงนี้
มีครับ
อ๋อฝั่งเราก็มีอ่ะมันคร่าวๆพอที่เข้าใจได้นะครับพอที่เข้าใจได้ว่าบูธนี้คืออะไรไหนๆก็ผ่านมาหลายรอบเนี่ย
ใช่
ก็เลยต้องขออนุญาตเข้ามาชมหน่อยว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับอันนี้อันนี้ อันนี้จุดที่หนึ่งนะเดี๋ยวเราวนไปต่อใครมีเงินเหลือสมมติว่ามีเงินสักพันล้านอยากจะทำรถไฟฟ้ามาขายก็มาติดต่อตรงนี้ได้นะครับตอนนี้ผมขาดอยู่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านนะครับเดี๋ยวรอเก็บตังค์อีกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านแล้วเดี๋ยวจะมาสร้างรถกันนี่อย่างรถแบบนี้เขาเอาเข้ามาขายแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันถ้าเขาขายได้จำนวนแล้วเขาจะเอาเงินอุดหนุนจากรัฐเนี่ยแสนกว่าบาทเขาต้องผลิตคืนเดี๋ยวมาดูกันว่ารถมันน่าสนใจไหมผมแอบถามมาคร่าวๆรุ่นนี้เนี่ยเห็นเขาว่าจะขายอยู่ที่ราคาประมาณ เจ็ดแสนกว่าบาท เอ็ม จี ก็กระตุกเหมือนกันนะ G ตอนนี้รุ่น เจ็ดแสนกว่าบาทเนี่ยขายดีนะอาจจะกระตุกนะมาดูมาดูรถกันดูจอโหข้างนอกก็ถือว่าใช้ได้
เห็นรอดปะเนี่ย
ก็ดูแบบไฟฟ้าไฟฟ้าสามร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้งนะครับเมื่อวานแอบผ่านมาถามเนี่ยเขาบอกประมาณ เจ็ดแสน นะไม่เกิน เจ็ดแสน ด้วยว้าวรถคันเบลเลอร์ขนาดนี้เกิดขายคันละ หกแสน ดูหน้าตาหน่อยครับ หน้าตาก็ออกไปทางเทสลานะเดี๋ยวไปดูข้างในหน่อย เฮ้ยภายในดูดี ประตูก็เสียงจะแบบว่า lightweight lightweight นิดนึงนะฮะเฮ้ยนี่ดูพวงมาลัยซะก่อนนี่เฮ้ยภาษาไทย ภาษาไทยฮะเฮ้ยเครื่องเสียงเครื่องเสียงเฮ้ย
ไอ้เครื่องเสียง
ผมเคยรีวิวว่า เทสลาเนี่ยเป็นรถที่เครื่องเสียงดีมาก เขาเชื่อมต่อบลูทูธอยู่นี่ไง Galaxy เฮ้ยดูดีนะมีหน้าปัดตรงนี้ด้วยมันมันทำให้ไม่โล่งเกินไปผมว่ากระเทือนผมว่าปีนี้ปีหน้านะรถไฟฟ้าเตรียมตังค์ไว้เลยเดี๋ยวกูจะขายรถให้หมดแล้วเนี่ย นี่แลมโบขายไปแล้วขายแม่งให้หมดต้องมีรถอย่างนี้ไว้ขี่สักคัน
ป๊อปโกะยังไม่มาดีนะป๊อปโกะ
ปกกดนั้นแล้วเดี๋ยวเขาเอารถไป test ให้ที่ที่ที่อู่ครับนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับนี่นี่ดูพวงมาลัยโอ้ยเหี้ยเฟี้ยวอ่ะ นี่พวงมาลัยโคตรซิ่งอ่ะดูดิผมว่าวันอ่ะนะครับมาคันนี้ไปแล้วแล้วก็เมื่อวานแอบมาถามที่ชาร์จนะปตทขายที่ชาร์จด้วยนะมีโปรอยู่ในงาน สี่หมื่นเก้าพัน ถือว่าฟังได้เอาทุกอย่างตอนนี้ปตททุกอย่างนะครับนี่อันนี้เป็นระบบพลังงานในบ้านว่าไงฮะ G-Box G-Box คืออะไรครับบ้านหรือว่าร้านที่เขามีโซลาร์เซลล์อยู่แล้ว
ครับ
เขาก็ต้องมีตัวเก็บพลังงานอยู่แล้วหรือเปล่า
ส่วนมากน่าจะไม่มีครับ นั่นหมายความว่ามันจะใช้ได้เฉพาะตอนกลางวันอย่างเดียว
อ๋อโดยปกติที่ติดติดกันเนี่ยมันจะไม่มีตัวเก็บพลังงานแบบนี้
ครับ ใช่นั่นหมายความว่ามันก็จะมีระบบกักเก็บพลังงานเกิดขึ้น ก็คือสำหรับตัว G-Box ตัวนี้ครับ นั่นหมายความว่าเราจะเอาตัวพลังงานเนี่ยมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ที่เราต้องการ ใช้ตอนคืนก็ได้
อืม
หรือว่าตอนไฟดับก็ได้ก็เป็น backup อีก
แต่ผมผมคิดว่าบ้านที่เขามีโซลาร์เซลล์เขาจะมีตัวเก็บอยู่แล้วไม่มีอ่ะ
ไม่มีครับส่วนมากไม่มี ก็จะมีแค่โซล่าร์อย่างเดียว
อ๋องั้นก็ต้องก็ต้องคุยกับโซลาร์เซลล์ก่อนว่าเฮ้ยเขามีระบบแบบนี้ไหม
ใช่
ถ้าไม่มีตัวนี้จะเข้าไปช่วย support มาเก็บมาเก็บมาแล้วไว้ในนี้แล้วก็ไปใช้อย่างอื่นกระจายไปว่าจะแพงไหม
นี่สามแสนกว่าครับตัวนี้
สามแสนกว่าบาทนี่คือตัวมีขนาดเดียว
ครับ ตัวที่ สิบ กิโลวัตต์ใช่ครับ มีอินเวอร์เตอร์อยู่ข้างในนั่นหมายความว่าถ้าเราจะติดระบบโซล่าร์เนี่ยก็ซื้อแค่แผงมาติดอย่างเดียว
อ่า
นั่นหมายความว่าถ้าแอร์ตัวหนึ่งเนี่ยก็ แปด ชั่วโมงถึง สิบ ชั่วโมงก็สบายๆ แต่ถ้าเป็นไฟเนี่ยโอ้โหอยู่ได้เป็นอาทิตย์ครับ หลอดไฟไม่กี่หลอด
อืมแล้วมันก็อยู่ที่แผงด้วยว่าเราเยอะขนาดไหน
เพราะว่าไฟไม่เยอะมาก เอ่อ
แล้วเขาเก็บได้ขนาดไหน
ต้องบอกว่าแผงเนี่ยก็ต้องมาดูอีกว่าจริงๆ คือถ้าตอนกลางวันไม่มี load เลย หมายความว่าเราติดแค่ สาม กิโลวัตต์ก็พอละแล้ว gen ไฟก็
อืม
สี่ ชั่วโมงก็เต็มเก็บเข้าตู้เต็มแล้วครับ สิบ กิโลวัตต์
อ่านี่เฮ้ยนี่นี่ดูดูไหนไหนใครยังไม่เคยเห็นนะ มัสแตงทำรถ อี วี ไอ้ฟอร์ดใช่ป่ะคือมัสแตงอะเห็นไหมมีรูปม้าอยู่ข้างหลังกูเรียกมัสแตงแล้วกันเปิดไงวะเนี่ยที่อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่แล้วนี่คืออะไรฮะเอาใหม่เอาใหม่ดูดูดู เฮ้ยโคตรเท่โอ้ข้างในสวยว่ะเฮ้ยแต่ข้างในแม่งเอาจริงๆนะไอ้คันเจ็ดแสนก็มีนะหน้าตาแบบเนี้ยอันนี้ดูดีหน่อยแต่ feel ที่ดีอย่างหนึ่งนะครับของรถค่ายนี้นะก็คือเรื่องของเบาะคือฝรั่งแม่งเรื่องมากเว้ยไอ้กันมันเรื่องมากเรื่องเบาะเว้ยมันจะไม่เหมือนรถแต่ค่ายทางทางฝั่งพวกเยอรมันพวกอะไรพวกนี้นะเบาะมันจะคนละ feel เนี่ยเบาะมันจะเป็นอย่างเงี้ย feel แบบโซฟาโซฟานุ่มๆหน่อยพวกกันมันชอบแบบนี้เพราะนั้นขึ้นรถทางแบรนด์ของอเมริกาเนี่ยมันก็จะ นุ่มๆหน่อยนุ่มๆหน่อยใช้ได้หน้าปัดสวยมีม้ากระโดดให้ด้วย แต่อารมณ์แม่งก็ไม่เหมือนมัดแตงเลยนะคนละแบบเลย แม่งออกไปทางรถไฟฟ้าแหละ จอแบบนี้ก็เดี๋ยวนี้สงสัยจะเป็นไฟบังคับนะครับจะเป็นไฟบังคับแล้วว่า รถไฟฟ้าจะต้องมีจออะไรใหญ่ๆประมาณนี้ใช้ได้ใช้ได้ All wheel drive ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับมีกลิ่นอายของมัสแตงนิดนึงให้พอรู้ นะครับ โอ้โหวิ่งได้หกร้อยกิโล นี่
มนุษย์ให้เป็นไปได้
เดี๋ยวนี้รถต้องจอสวยๆนะ ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของรถเช่าครับ
เพื่อโลก
คือเหมือนกับว่าต่อไปนี้คนเนี่ยไม่ต้องใช้รถแล้ว
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของอี
จะเช่ารถไฟฟ้ากันอย่างเดียวแล้วรถไฟฟ้าเนี่ย
วี Verse ได้
ที่ได้เห็นกันไปแล้วนะคะต้องบอกเลยว่าความพยายามของมนุษย์ที่ไม่หยุดยั้งที่จะค้นหาพลังได้ในที่สุด
ไม่ใช่มีแต่รุ่นแบบติงตองนะเพราะเมื่อกี้ เราเดินเลยมานิดนึงเขามีมอเตอร์ไซค์ด้วยมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาให้เช่าเดือนนึงประมาณสามพันบาทเท่าที่ผมรู้นะครับ
ซึ่งอรุณพลัสของเราค่ะ เล็งเห็นถึงความสำคัญของด้านสิ่งแวดล้อม
เดือนละสามพัน ไม่ต้องจ่ายเลยเลยขี่อย่างเดียว
และการเปลี่ยนแปลงของโลก
แล้วก็
จึงมุ่งมั่นตั้งใจเป็นกำลังสำคัญของประเทศไทย
เวลาแบตหมดก็ถอดแบต ไปเสียบ แล้วก็ยกแบตอันใหม่มาใส่
ที่จะผลักดันการเปลี่ยนผ่าน
ตามสถานีปตท
ไปสู่ยุคแห่งยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อให้คนคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นสำหรับทุกคนค่ะไฟฟ้า
หน้าเซเว่นบางอันก็มี แต่ตรงเนี้ยอย่าง อีวีมีเนี่ยจะเป็นเรื่องของรถเก๋งรถเก๋งนี่ก็มีให้เลือกเนี่ยโอ้โหดูดิ เรียกว่าทุกรุ่น
ตั้งแต่เดียว
ตั้งแต่รถราคาแบบไม่กี่ตังไปจนถึงรถระดับสามไปจนถึงนู่นอ่ะไทยคงไทยคาน
ที่นี่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น นวัตกรรมการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า
ต่อไปนี้ไม่ต้องซื้อรถกันแล้ว
ด้วยเทคโนโลยีใหม่อย่าง
ถ้าใครกังวลเรื่องการดูแลรักษาคุณก็มาเช่า
แพลตฟอร์มของ แห่งโลกอนาคตค่ะ
ฟรีเจ็ดวันไหนเขาอยากรู้ราคามากเลย
แพลตฟอร์มการผลิตรถ
จะเช่า
อย่างอุปกรณ์ ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเจอ
เทสลา ราคาเป็นไง
ของ On Ion
เทสลานะคะของแอปพลิเคชันเราเริ่มต้นที่สามวันขึ้นไปถ้าอย่างตัว
ผู้ให้บริการสถานีอัดประจุสำหรับยานยนต์ไฟฟ้า
Model Y ด้านหลังนี้นะคะเป็นตัว Model Y Standard
หรือสถานีชาร์จไฟรถยนต์นั่นเองค่ะ
สามวันอยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันประมาณหนึ่งหมื่นหกพัน
ซึ่ง On Ion กำลังขยายเครือข่ายสถานีไป
อันนี้เห็นไหม
สามวันก็ตกวันละ
ทั่วประเทศ รวมทั้งพื้นที่นอกสถานีบริการน้ำมัน
หมื่นหกพันก็ตกวันละห้าพันนิดๆ
ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้า
แล้วปกติรถเช่าก็อยู่กันเท่าไหร่รถพวกนี้ในเรทนี้
โรงแรมอาคารสำนักงานร้านอาหาร
รถเช่าเทสลาไม่น่ามีใครให้เช่าแล้วนะน่าจะมีเราคนเดียวเลยค่ะแล้ว
และยังมีบริการติดตั้งเครื่องอี วี Charger ตามที่พัก
แล้ว
ราคาหมื่นหกพันเนี่ยรวมอะไรบ้าง
อาศัย เพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ใช้งานในทุกที่และทุกเวลาอีกด้วยค่ะ
รวมช่วยเหลือฉุกเฉินท้องถนน ยี่สิบสี่ชั่วโมง รวมซ่อมบำรุงค่าผลักดันระยะทางนะคะ
นอกจากนี้
แล้วก็รวมประกันภัยชั้นหนึ่งไปแล้วด้วย
หากใครใช้รถมอเตอร์ไซค์หรือใช้บริการ Delivery จะต้องทำความรู้จักกับ Swap and Go เลยค่ะ
แถมถ้าอยู่ในกรุงเทพนะคะเรารับส่งฟรีถึงหน้าบ้านไม่ต้องนั่งนั่งรถนั่งอะไรมา หาเราเราไปหาลูกค้าถึงหน้าบ้านเลย
ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในการสลับแบตเตอรี่
เราก็ add แอปไปโหลดแอปไว้
สำหรับมอเตอร์ไซค์
ใช่ค่ะ
แล้วก็คุยในแอป
ไฟฟ้า แบบไม่ต้องรอ
ใช่ค่ะร่วมกดจอง
รถก็มาส่งให้ถึงบ้านถูกที่สุด
รองรับ เพียงแค่ไรเดอร์สแกนคิว
ถูกที่สุดเราเริ่มต้นที่สามวันห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
อาร์ Code เพื่อสลับแบตเดิมที่หมดกับแบตใหม่ที่พร้อมใช้งาน
สามวันห้าพันสามวันห้าพันตกวันละพันกว่าบาทสองพันพันกว่าบาทเอง
ในตู้ชาร์จด้วยตนเองที่
ใช่
ก็เท่ากับที่เช่าวีออสเช่าอะไรพวกนี้เพราะวีออส
สถานีสลับแบตเตอรี่
ใช่
โดยใช้เวลาไม่ถึง
ก็เช่ากันมาวันละพัน
ใช่โอ้ยถูก
สาม นาทีเท่านั้นเอง
รถอะไร
มากๆเอ็ม
ค่ะ
จี อี วี ค่ะ
หากท่านใดสนใจ
อ๋อเอ็ม จี อี วี
สามารถมาที่
แล้วมี
ใช่
ซึ่งเราก็จะมีน้องๆสตาฟ
แบบเช่ารายเดือนไหม
มีค่ะรายเดือนราคาต่อวันก็จะยิ่งถูกลงไปอีก
คอยดูแล และสาธิตตลอดทั้งงานเลยค่ะ
เฉลี่ยแล้วเนี่ยสมมติเช่ารายเดือนเนี่ยวันหนึ่งตกประมาณวันเท่าไหร่
ยังไม่หมดเพียงแค่นี้แห่งนี้
เริ่มต้นที่สองหมื่นแปด
เรายังมีอี
สองหมื่นแปดต่อหนึ่งเดือน
วี Me Application ซึ่งก็จะเป็นแพลตฟอร์ม
สองหมื่นแปดต่อหนึ่ง
วัน
ที่ให้ผู้
เดือน
วันหนึ่งก็คือถูกกว่าหนึ่งพันอ่ะเพราะเดือนหนึ่งมีสามสิบวัน
ใช้ได้ประสบการณ์การเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าในรูปแบบ Subscription รายแรก Global รายเดียวในประเทศไทย
อ๋อก็ไม่ได้ถูกเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ได้ตกวันละประมาณสักพันสองพันสามใช่ไหม
ซึ่งคุณสามารถเลือกใช้บริการรถอี
อันนี้ก็ประมาณเก้าร้อย
วีหลากหลายรุ่น
ใช่
นานเท่าที่
save ไปวันประมาณ
เก้าร้อยนะ
พอใจค่ะ
สามสี่ร้อย
เยอะนะ
เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเลือกรุ่นรถและกดจองเพียงเท่า
วันละเก้าร้อย เท่าไหร่นะเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
สองหมื่นแปด
นี้ก็สามารถรอรับรถได้ที่
สองหมื่นแปด
วันละเก้าร้อยนิด
หน้าบ้านของทุกท่านได้เลยค่ะ
อ๋อพอเป็นรายเดือนมันก็ดูไม่ค่อยถูกเท่าไหร่
และอีกหนึ่งโซนไฮไลท์ของเรา
เพราะว่า ผ่อนรถมันได้เป็นของตัวเองไงสมมติว่า
นั่นก็คือ E The Future is Now ค่ะ
เอ็มจีอีวี เนี่ยผ่อนเดือนหนึ่งไม่กี่ตังค์
ซึ่งเป็นนิทรรศการที่เป็นดั่งประตูมิติสู่โลกเสมือน
ได้รถ แต่ถ้าเช่าระยะสั้นเนี่ยวันหนึ่งพันกว่าบาทโอเค
ที่จะบอกเล่าเรื่องราวแห่งอนาคตกับความเป็นไป
ๆอันเนี้ยได้ประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ
อืม
ถ้าราคาผ่อนเมื่อกี้ยังไม่รวมประกันภัยชั้นหนึ่งนะ
ได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของรถ อีวี
โทรปึ้งปังปึ้งปังมีรถเลยไง
แล้วก็โลกใบใหม่ ซึ่ง
ใช่
ง่าย
นิทรรศการนี้ค่ะ
มีอะไรเกิดอะไรติดขัดตรงไหนมีคำถามใช้งานไม่เป็นโทรหา
เรียกได้ว่ายกป่ามาไว้ที่ Impact Challenger Hall
เรา
แล้ว
แห่งนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ
แบตหมดโทรหาเรา
แล้วกว่ารถจะมาเนี่ยขั้นตอนมันยากไหมต้อง
ซึ่งไม่ใช่ป่าธรรมดา
ไม่
มีแบบ
เป็นป่า
ยาก
ประกงประกันหรือว่า
ดิจิทัลที่ผสมผสานเทคโนโลยีไว้มากมาย
บัตรประชาชนหรือต้องจ่ายแบบ
ซึ่ง Olympus
ผ่านการใช้ยังไง
ประกัน
ของเราค่ะ
ไงบ้างใช่ไหมคะ
อ่า
ขอเป็นตัวแทนนำพาทุกท่าน
แอปเราใช้งานง่ายมากๆขอลูกค้ามีสามอย่างหนึ่งบัตรประชาชน
ไปค้นหาทุกแนวคิดที่จะเชื่อมโยงสู่ความเป็นไปได้มากมาย
สองใบขับขี่สามเราจ่ายผ่านบัตรเครดิตเท่านั้นนะคะตอนนี้
เพื่อโลกที่ดีขึ้นเพื่อ
อ่า
แค่สามอย่างค่ะ
คนไทย
ได้รถไปเลย
และเพื่อทุกชีวิตค่ะ
แล้วมีจ่ายประกันล่วงหน้าอะไรเท่าไหร่
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ อี วี World
จ่าย
ปกติ
ได้แล้ววันนี้นะคะ
ประกันล่วงหน้าราคาเรารวมทุกอย่างแล้วค่ะ
และสำหรับ
อ๋อไม่ต้องมาแบบ
จ่ายราคาเดียว
นี้ค่ะแน่นอน
มีมัดจงมัดจำไม่มี
ไม่มีมัดจำไม่มีว่ากดไปอีกสามหน้าแล้วบวกอะไรเพิ่มจะ
ว่าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาทดลอง
อ่า
เห็นเห็นราคาไหนราคานั้นเลย
ขับหรือว่าเข้ามาทดลองเป็นเจ้าของกับ
วันหยุดเสาร์อาทิตย์วันหยุดยาวก็ราคานี้ค่ะราคาเดียว
รถยนต์ไฟฟ้าค่ะ ทางอี วี
เอ้ยเข้า
เลยไม่บวก
Me
ท่า
เพิ่ม
Application ฟรีไม่มี
ไทคานก็มี
ไทยคันก็มีไม่ต้องเซ็นเอกสารเป็นปึกๆทุกอย่างกดผ่านแอป
ค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะใครที่สนใจอยากจะเข้า
ไทคานวันเท่าไหร่
สามวันอยู่ที่สามหมื่นสามค่ะ
กับรถ ของตัวจริงนะคะสำหรับเทสลามือค่ะ
วันละหมื่นก็ไม่แพงนะ
สามารถสัมผัสกันได้
เอาตรงไหนมาแพง
เออก็ไม่แพงนะพอรถเช่าก็ราคานี้นะแต่มันติดอย่างเดียวมันไม่มีพวกรถหรูๆแบบซุปเปอร์คาร์อะไรอย่างเงี้ย
รวมไปถึง Mini Cooper เอส อีนะคะทุกท่านได้สัมผัสกันแล้วภายในงานมอเตอร์โชว์นี้ค่ะ แล้วเราก็ยัง
ไม่มี เอาที่ rate เป็นไง
ด้วย
ออดี้อยู่ที่สองหมื่นสองค่ะ
สำหรับใครนะคะที่
ก็พอกัน
เลือกซื้อในส่วนของ voucher ภายในงานของเรา
พอกัน โอเคขอบคุณมากครับในส่วนของอี
คุณอาจจะได้รับของแถมแล้วก็สิทธิพิเศษมากมาย
วีมีนะเข้าท่า
จาก อี วี
ต่อไปนี้คนก็ไม่ซื้อรถกันแล้วมาเช่ารถกันหมด
สำหรับนะคะสิทธิพิเศษคูปองใช้รถ
จริง นี่เนต้าอย่างเมื่อกี้เราพาไปดูมาแล้วแล้วก็มีโปโกโปโกอยู่ไหนเดี๋ยวจะไปลองขี่กันเลยนะครับก็รอติดตามดูใน YouTube โอเคเรามาถึงแล้ว วันนี้นิดนึงนะครับกับรถ อี วี Volvo เมื่อกี้เราไปดูรถ อี วี กันมาแล้วหลายรุ่นนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปที่ Volvo กันบ้างว่าเราข้าม Volvo ไปนะฮะเดี๋ยวไปดูกันหน่อย สองล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทเขาก็ยังใช้คำว่า recharge อันนี้เป็น อี วี หรือไฮบริดครับ
อี วี ครับเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ตัวนี้คือ อี วี
อ่าเดี๋ยวเปิด
อี วี เรามีกี่ตัวครับตอนนี้ Volvo
มีสองตัวครับ
ก็คือ
ด้านหน้านู่นกับคันเนี้ย
อ๋อกับคันนี้
คันนี้จะเป็น C สี่
ซี สี่สิบ กับ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ อี วี วิ่งได้กี่โลครับ ซี สี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบกิโลครับระยะ
อ๋อสี่ร้อยยี่สิบ กิโลก็ไม่น้อยนะ ราคาสองล้านกว่าบาทถ้าไปเทียบกันเนี่ยก็ต้องไปเทียบกับ Tesla Standard Plus นะครับ ไปดีกว่า เขาเขาไม่ค่อยอยากอธิบายเราก็ไปบูธอื่นดีกว่ากูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่มีใครอธิบายให้กูฟังกูจะรู้ไหมเนี่ย ฮะกูก็ไม่ค่อยรู้หาคนอธิบายให้ฟังก็ไม่ได้เนี่ยเรามันติดสันดานแบบนี้ไง งงเลยไอ้เหี้ยเดินหนีกูเฉยเลยคือบางทีการการอธิบายให้กูฟังเนี่ยมันก็เหมือนการขายรถให้ ให้คนนอกที่เขาอยากจะรู้เขาก็ได้ดูเข้าใจปะ เซลล์อันอื่นนี่โอ้โหก็พุ่งปังปังปังเลยนะมันก็จะขายได้นึกออกปะคือมันต้องขายโซเชียลจะมานั่งรอขายหน้าโชว์รูมอย่างเดียวขายไม่ได้หรอกฟังผมหรือฟังใครก็ตามที่มาถ่ายแล้วเขาชอบเขาอาจจะแวะเข้าไปหรืออาจจะโทรเข้าไปนี่ผมต้องมานั่งเดินถามมันก็ คือมันจะมีหลายอย่างอย่างเซลล์บางท่านเนี่ย บางแบรนด์เนี่ยถึงเวลาที่พุ่งมาเลยโอ้โห นำเสนอพัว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  คนที่เขาดูอยู่เขาก็จะได้รู้รายละเอียดนึกออกไหมครับเขาก็จะได้รู้รายละเอียดสวัสดีครับ สวัสดีครับ รู้สึกว่าชุดนี้จะเป็นเซลล์วอลโว่นะ ฮะเรียมที เมื่อกี้ อี วี อีกหนึ่งรุ่นที่ผมยังไม่ได้เจาะลึกก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เดี๋ยวผมพาไปชม บี เอ็ม อีกหนึ่งรุ่นนะครับ บี เอ็ม อีกหนึ่งรุ่นนี่สามล้านสาม สองร้อยกว่าม้านะครับความเร็วล็อกไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะสำหรับนะครับใครที่จะดูในเรื่องของรถ อี วี นะครับวันนี้เราก็จะพูดเรื่องมาถึงบูธของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับเดี๋ยวมาเข้าไปชมคันหลังเนี่ย บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ นะคันนี้เขาบอกว่าโคตรหรูดูพลังดิเทียบเป็นแรงม้านี่ห้าร้อยกว่าม้านะครับราคาก็หกล้านทอนหมื่นหนึ่งใหญ่นะ ถือว่าขนาดใหญ่โอ้ที่เท่ากับ เอ็กซ์ ห้า นะไซส์ประมาณ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก เลยนะใหญ่กว่า เอ็กซ์ สี่ นะ ถ้าเทียบกันจริงนี่ประมาณ เอ็กซ์ ห้า โอ้วิ่งได้หกร้อยกว่าโลใครที่ติดติดว่า บี เอ็ม เนี่ยไม่ค่อยล้ำนะครับไม่ค่อยล้ำคุณมาซื้อ EV คุณก็จะได้ในเรื่องของภายในที่ดูทันสมัยขึ้นก็ดูดีนะ แต่ก็ยังดูเรียบๆไปหน่อยอาจจะไม่หวือหวามากแต่อย่างน้อยเนี่ย บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็รู้จักจอแบบนี้สักทีนะครับถ้าถามผมเนี่ยฉันได้มีจอแบบนี้ใน บี เอ็ม สักทีไม่งั้นก็ต้องมาเจอกับหน้าจอโคตรโบราณอ่ะเพราะนั้นพอเป็น EV เนี่ยไม่ได้แล้วสวยอ่ามีหน้าจออย่างสวัยสรุ่นในยุคใหม่เขาแล้วนะครับมีแล้วนะ บี เอ็ม มีแล้วมีทัชสกงทัชสกรีนแล้วก็เครื่องเสียงก็ไม่ได้ให้ตัวด้อยมานะครับให้มาค่อนข้างหรู บี เอ็ม ก็พยายามใส่ลูกเล่นเพื่อเอาใจยุคใหม่นะกำลังจะก้าวไปสู่ยุคใหม่ดูปุ่มดูคริสตัลนี่ก็ออกแบบคริสตัลสวยงามนะครับแต่ผมไม่กล้าจับนะเพราะรอยนิ้วเยอะเหลือเกินนี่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 ตรงนี้ตรงนี้สวยมากนี่เฮ้ยนี่เป็นคริสตัลนะออกแบบคล้ายคริสตัลสวยสวยอะดูดิเห็นไหมสวยมากเลยอ่าหน้าจงหน้าจอนี่ดูโอ้โหเฮ้ยล้ำมากดูหน้าจอล้ำมากเลยเอ้ยอย่างเงี้ยถ้า บี เอ็ม รุ่นใหม่ๆได้เป็นอย่างนี้หมดนะแจ๋วเลยวิ่งได้หกร้อยกว่าโลครับราคาหกล้านบาททอน หนึ่งหมื่น ทอน หนึ่งพัน สวยเดี๋ยวดูข้างหลังหน่อยสวยไหมเนี่ย อ๋อ เข้าท่าจอดซุปเปอร์คาร์ไม่ได้เลยเฮ้ยแต่เบาะนุ่มนั่งสบายข้างหลังกว้างมากเลยเอ้ยหลังคา panoramic น่าจะเป็นแบบ กดปุ่ม auto ปิดเปิดได้นะอันนี้มันไซส์เท่ากับตัวไหนอะไซส์มันเท่ากับ เอ็กซ์ ห้า เหรอ
อ่าใกล้เคียง เอ็กซ์ ห้า ครับ แต่ว่าหลังคาลาดเหมือน เอ็กซ์ หก ครับ
อ๋อแสดงว่ายาวยาวยาวเกือบเท่า
มันเป็นโมเดลใหม่
เอ็กซ์ หก
อ่าหลังคาลาดครับเหมือน เอ็กซ์ หกใช่ครับ
อ่าแต่ไซส์ประมาณ เอ็กซ์ ห้า
ประมาณ เอ็กซ์ ห้า ครับ
โหใหญ่แล้วตรงนี้คือปิดเปิดได้เป็นแบบ
เป็นเป็น
auto ใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นเปลี่ยนสีครับ
เออเนี่ย ผมว่าหลังๆนี่ต้องมีอย่างนี้กันแทบทุกรุ่นแล้วนะคือจิ้มปุ๊บมันมันมันทึบเองนะครับเป็นทึบเองนะไม่ใช่แบบปิดเปิดนะกดเหมือนกระจกมันทึบเองอะทึบเองใส่เอง แจ๋วว่ะเออเอาล่ะใครที่คิดว่า บี เอ็ม ไม่มีภายในล้ำๆนะคุณมาซื้อ ไอ เอ็กซ์ อะไรพวกนี้ที่เป็น EV เนี่ยคุณได้ภายในล้ำๆแล้วเดี๋ยวจะหาว่า บี เอ็ม ไม่มีข้างในล้ำๆต้องตัวนี้เลยครับ ตอนนี้เรามาถึงบูธ เอ็ม จี นะครับแต่บอกเลยนะฮะใครที่กำลังจะดูต่อไปเนี่ยในแต่ละบูธนะครับผมจะเข้าไปดูเพียงบางคันเท่านั้นนะฮะไม่งั้นคลิปเราเนี่ยมันจะยาวมากนะครับแต่จะพยายามพาทุกท่านเข้าไปดูให้ครบทุกบูธหรือเข้าไปดูทุกคันที่น่าสนใจ เอ็ม จี วันนี้หลักๆจะมีสองรุ่นรถไฟฟ้านะครับที่ผมสนใจอยู่และอยากรู้ว่าราคานะครับที่ปรับลดลงไปเนี่ยลดจริงไหมเดี๋ยวเราจะไปดูกันข้างบนจะเป็น แซด เอส อี วี อันนี้มาใหม่เพิ่งออกเลยนะฮะ นี้สวยเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูสักนิดนึงวิ่งได้สี่ร้อยโลนะครับให้ภายในสวยมีคาร์บอนคาร์บอนด้วยภายในสวยอยู่นะ นี่เดี๋ยวเขามีผ่าผ่ากันในเรื่องของการทำงานของระบบไฟฟ้าให้ดูด้วยอันนี้คือ อี เอช อี วี นะครับคือระบบของเจ้า เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี นะครับที่ระบบอันนี้คือสามระบบคือ Hybrid Plug-in ระบบการทำงานก็มาโชว์ให้ดูนะก็น่าสนใจดีนะครับเจ้าตัวนี้ครับแล้วคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ได้เงินคืนปะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ครับ
ก็ซื้อแล้วซื้อเลย
ใช่ครับ
แต่คนที่ซื้อล็อตใหม่ก็จะได้ราคาที่ถูกลง
ใช่ครับ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง จากที่เขาไปข้อตกลงกับรัฐบาลนะครับนะครับเจ็ดแสนกว่าบาทแต่ว่า คนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ไม่ได้เงินคืนนะซื้อแล้วแล้วกันนะครับใส่แม็กได้นะล่าสุดมีเพิ่งอาทิตย์ที่แล้วมีคนมาใส่ล้อแล้วนะครับรูตรงรุ่นมีเลยนะนะครับตอนนี้เหลือเจ็ดแสนกว่าบาทรูปทรงก็จะประมาณ Audi เอ สี่ นะฮะนี่เวลาเราขี่แล้วก็คิดว่าเราขับ Audi เอ สี่ แต่ว่าคันคันนี้ที่เรากำลังดูอยู่เนี่ย เก้าแสนเก้า นะครับซื้อแล้วแถมที่ชาร์จที่ชาร์จอันนี้กี่กิโลวัตต์ครับ
เจ็ดกิโลวัตต์ครับ
กี่ชั่วโมงเต็ม
เจ็ดชั่วโมงกว่า
คืนหนึ่ง
ครับ
คือกลับบ้านไปนอนเสียบปุ๊บก็เช้ามาเต็มพอดี
ครับผม
วิ่งได้กี่โลครับรุ่นนี้
สามร้อยแปดสิบกิโลครับ
เฮ้ยก็โอเคนะก็โอเคสามร้อยกว่าโลแล้วทำไมเขาไม่แก้ราคาแต่ที่คนมาดูจะเจ็ดแสนแล้วจะซื้อคนไม่รู้เรื่องคนไม่ได้ตามข่าวเดินมาดูก็ก็เก้าแสนดิอันนี้งงนะอันนี้งงอ๋อเผื่อให้เป็นส่วนลดไงเซลล์ก็เลยเดินบอกว่าพี่ถ้าซื้อจองวันนี้เนี่ยลดไปเลยแสนห้า มันเป็นเทคนิคการขาย นะเฮ้ยน่าสนใจนะผมบอกเลย เอ็ม จี ตัวนี้น่าสนใจเขาบอกว่าวันนี้พร้อมเปิดตัว จี ที เอส ผมก็ยังงงๆอยู่นะว่ามันมีอะไรพิเศษ ถามนิดนึงฮะ จี ที เอส มีอะไรพิเศษครับ
ทำให้วิ่งได้ไกลขึ้น ห้าสิบ โลครับ เฉลี่ยประมาณ ห้าร้อย โล
ราคา
แปดแปดเก้า ครับ
ก็ถูกกว่าเทอร์โบสิ
มันอยู่ตรงกลางครับ ระหว่าง โฟร์ เอส ไปเทอร์โบ
คือ option เหมือน โฟร์ เอส
อ่า มากกว่าครับ
มากกว่า โฟร์ เอส
พวกชุด sport design พวกนี้ให้มาเป็นมาตรฐานเลย
แสดงว่าราคาสตาร์ทแปดเก้าก็สูงกว่าไอ้นั่นประมาณล้านล้านหน่อยๆสูงกว่า โฟร์ เอส
ใช่ครับ
แต่ก็ต้องมาจิ้มอยู่ดีแต่สิ่งที่ได้มาเลยโดยที่ไม่ต้องจิ้มคือหนึ่งวิ่งได้ห้าร้อยโลกับกันชนหน้าเป็น sport package มาให้เลย
กันชนรอบคันแล้ว
โอเคเข้าใจแล้วล้อก็เป็นอย่างนี้มาให้เลยสีดำ
ใช่ครับ
ก็จะทรงเหมือนพวก Cayman
อ่าประมาณนั้นใช่
จีทีเอสที่เป็นล้อดำ get ละสี่ร้อยปลายๆ
ขึ้นมา ปกติถ้าหลังคาแก้วมันจะเป็นหลังคาโล่งเลย
อ่า
แต่ถ้า จี ที เอส อ่ะ มันสามารถติ๊ก option ให้หลังคาแบบปรับทึบได้
อ๋อปรับได้ด้วย
กดในรถให้มันทึบ ให้มันสว่าง วันมันร้อนอะไรเงี้ยครับ
ไอ้ตรงนี้ก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงรุ่นอื่นก็น่าจะมีขาย
รุ่นอื่นเนี่ยมีครับ แต่ว่าตอนนี้สั่งได้แค่ในตัว
นะ
จี ที เอส
แต่ถ้าจะเอาแบบนี้นี่คือสิบล้านนะครับโอมจองเลย
โหนานไปนะ ใจร้อนไงครับ
อ๋อถ้าได้เร็วซื้อไปแล้ว
ถ้าได้แล้วโห
กูเล่นมุกนี้มาตอนโรลส์รอยแล้วมึงอย่าถาม มุกนี้กูเล่นแล้วแต่ทำไมเทอร์โบเอสชาร์จเท่าไหร่ก็วิ่งได้สองร้อยแปดสิบครับ
มันแล้วแต่มันจะเฉลี่ยตามที่เราขับครั้งสุดท้าย
พยายามแล้วนะพยายามชาร์จอะไรที่ที่เขาบอกแล้ว
ต้องต้องแบบเปลี่ยนวิธีการขับสักเดือนหนึ่งครับ แล้วมันจะ
อ๋อมันคำนวณตามที่ถ้าเธอขับแบบนี้ฉันก็จะวิ่งได้เท่านี้ถ้าขับช้ามันก็คำนวณใหม่โอเค
ใช่ มันก็เท่านี้ ใช่ ใช่อยู่ที่คนขับ
ครับกูผิดเอง เรามากันถึงบูธนะครับกับเจ้า Great Wall Motor นะครับแต่จริงๆเนี่ยผมว่าคนเนี่ยคุ้นหูกันกับเจ้า Ora Good Cat กันซะมากกว่าวันนี้เขามีเจ้า Good Cat ตัวใหม่คือแต่งมา จี ที เดี๋ยวเราไปดูกันนิดหนึ่ง เฮ้ยแต่แต่คันที่ผมว่าแม่งเฟี้ยวนะเว้ย ที่เห็นในงานวันนี้นะผมชอบคันนี้เว้ยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มาเอามาขายแต่ผมคิดว่ารุ่นนี้เนี่ยถ้ามาเนี่ยน่าจะขายดีนะครับสวย แต่เจ้าคันนี้เนี่ยเจ้าคันนี้เป็นระบบไฮบริดนะฮะไม่ใช่ อี วี นะครับ ข้างในสวยมาก ครับเป็นไงฮะ episode หนึ่งของเราเดี๋ยวเราชมอันนี้เสร็จบอกเลยนะครับว่ายังไม่หมดส่วนรถโหดๆรถเดือดเดือดรถที่เร้าเร้าไปดูกันต่อใน episode สองนะครับอยู่ที่ว่าวันนี้พวกท่านนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเยอะแค่ไหนถ้า episode หนึ่งผู้ชมเยอะ episode สองคลอดเร็ววันนี้แน่นอนครับบอกเลยว่าเดือดกว่า episode หนึ่งแน่นอนครับไปก่อนครับสวัสดีครับ